สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EngineAura วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของความล้ำสมัยและเป็นที่จับตามองมากที่สุดในโลกตอนนี้ นั่นก็คือ Tesla Cybertruck ปี 2026 รถกระบะดีไซน์อนาคตที่ไม่เพียงแค่เปลี่ยนวิธีคิดของเราต่อรถกระบะ แต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ใหม่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า Tesla Cybertruck 2026 ได้รับการออกแบบมาเพื่อผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับเทคโนโลยีขั้นสูง รูปลักษณ์ภายนอกที่หลายคนคุ้นตาเพราะความเหลี่ยมคม และวัสดุสเตนเลสสตีลที่สะท้อนความรู้สึกดุดัน แข็งแรงและแตกต่างไม่เหมือนใคร เมื่อมองครั้งแรกก็รู้สึกได้ทันทีว่านี่คือรถที่ไม่ได้ทำตามขนบเดิมๆของรถกระบะทั่วไปดีไซน์เหลี่ยมทุกเส้นทำให้รถดูล้ำอนาคตราวกับยานอวกาศ ตัวถังเป็นแบบ Exoskeleton ที่เน้นความทนทานต่อแรงกดแรงขีดข่วนและสภาพแวดล้อมโอ้โหนี่คือเหตุผลว่าทำไม Cybertruck ถึงได้รับความสนใจอย่างมากตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรก ด้านหน้าออกแบบให้เรียบแต่ทรงพลัง มีไฟหน้าแบบเส้นเล็กยาวต่อเนื่องจากซ้ายไปขวาให้ความรู้สึกเหมือนแถบแสงแห่งอนาคต กันชนหน้าสูงและแข็งแรงพร้อมสำหรับการลุยทุกเส้นทาง เส้นสายรอบคันคมชัดแบบไม่มีรถกระบะรุ่นไหนเหมือน ล้อถูกออกแบบให้เข้ากับดีไซน์เหลี่ยมเผยให้เห็นความสมดุลระหว่างความสวยงามและความแข็งแรง ด้านหลังติดตั้งไฟท้ายแบบเส้นเล็กเช่นกันเพิ่มเอกลักษณ์ในเวลากลางคืน Cybertruck ยังมีฝาปิดกระบะหลังแบบไฟฟ้าที่สามารถเลื่อนปิดเปิดได้อัตโนมัติ เมื่อปิดจะทำให้กระบะหลังเรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของตัวถัง เพิ่มความลื่นลมและความปลอดภัยขณะเดียวกันก็มีระบบยกช่วงล่างอัตโนมัติทำให้รถสามารถปรับระดับความสูงได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางขรุขระหรือเส้นทางออฟโรดรถก็พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความมินิมอลตามสไตล์เทสลาแต่แฝงด้วยความล้ำยุคพื้นที่ภายในกว้างขวางเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับการนั่งระยะยาวอย่างสบาย พวงมาลัยเป็นแบบใหม่ที่ใช้ระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ตอบสนองได้ทันใจและแม่นยำถึงแม้จะไม่มีคันเกียร์หรือปุ่มแบบเดิมๆ แต่ทุกอย่างถูกควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่กว่า 18 นิ้วซึ่งถือเป็นหัวใจของห้องโดยสาร หน้าจอนี้สามารถควบคุมได้ทุกฟังก์ชัน ตั้งแต่ระบบแอร์ระบบความบันเทิงระบบนำทางไปจนถึงการปรับโหมดการขับขี่อีกทั้งยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ที่จะช่วยให้รถคันนี้ไม่เคยล้าสมัย ฟังก์ชันใหม่ๆ สามารถถูกเพิ่มเข้ามาได้ตลอดเวลา ผู้โดยสารตอนหลังยังได้จอแยกที่สามารถควบคุมระบบบันเทิงและแอร์ได้เอง เพิ่มความสะดวกสบายแบบพรีเมียม ภายในเน้นความเรียบง่ายแต่หรูหรา วัสดุที่ใช้เน้นคุณภาพสูงผิวสัมผัสละเอียดและทนทานเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับผู้โดยสารได้ถึง 6 คนอย่างสบาย ความเงียบภายในห้องโดยสารเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Cybertruck ทำได้ดีเพราะการเป็นรถไฟฟ้าและการใช้โครงสร้างพิเศษช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสบายและความทันสมัย ในด้านสมรรถนะ Tesla Cybertruck 2026 มาพร้อมตัวเลือกหลายรุ่นตั้งแต่รุ่นมอเตอร์เดี่ยวมอเตอร์คู่ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่ใช้ 3 มอเตอร์ ให้กำลังมหาศาลมากกว่า 800 แรงม้าอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถทำได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่ ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งอยู่ที่ประมาณ 500-600 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลในชีวิตประจำวันและการใช้งานจริง นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จเร็ว สามารถเติมพลังงานได้หลายร้อยกิโลเมตรภายในเวลาไม่กี่สิบนาที หากใช้สถานีชาร์จที่รองรับการลากจูงก็เป็นจุดเด่นที่ไม่แพ้กัน โดยบางรุ่นสามารถลากได้มากกว่า 5 ตันเรียกได้ว่าเหมาะกับการใช้งานทั้งเชิงพาณิชย์และการเดินทางส่วนตัว เรื่องราคานั้น Tesla Cybertruck 2026 ในตลาดต่างประเทศเปิดราคาที่ประมาณ 70,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงถึงกว่า 110,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นท็อปหากนำเข้ามาในไทยเมื่อรวมภาษีนำเข้าค่าขนส่งและภาษีท้องถิ่นราคาที่คนไทยอาจได้เห็นจริงๆ อาจอยู่ในช่วง 5-8 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและตัวเลือกเสริมที่เลือก แน่นอนว่าด้วยราคานี้อาจไม่ใช่รถสำหรับทุกคน แต่สำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่าง ความล้ำสมัยและพลังสมรรถนะที่ไม่เหมือนใคร Cybertruck ก็คือคำตอบ สรุปได้ว่า Tesla Cybertruck 2026 เป็นมากกว่ารถกระบะไฟฟ้า มันคือการปฏิวัติแนวคิดใหม่ของยานยนต์ ที่รวมเอาความแข็งแกร่งแบบรถกระบะเข้ากับเทคโนโลยีแห่งอนาคต ทั้งภายนอกที่ล้ำยุคภายในที่มินิมอล แต่ทรงพลังสมรรถนะที่เหนือชั้น และราคาที่สะท้อนความพรีเมียม หากคุณกำลังมองหารถที่ไม่เหมือนใคร และอยากเป็นเจ้าของประสบการณ์ใหม่บนท้องถนน Tesla Cybertruck 2026 คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดครับ